สงครามหมอลำ เมื่อพิมพ์เห็นคลิปไลฟ์สดของแอนนาที่พระแพงและชวินกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่เพื่อจะโปรโมทให้กับแอนนา พิมพ์ก็นึกถึงตอนที่เธอทะเลาะกับชวินก่อนหน้านี้หลังจากที่จับได้คาหนังคาเขาว่าชวินอยู่กับชู้อย่างพระแพงและรู้ว่าชวินไม่เคยรักเธอเลยสักนิด พิมพ์ทนไม่ไหวกับความเจ้าชู้ของชวินจึงตัดสินใจขอหย่าแต่ชวินไม่ยอมทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันขึ้นพิมพ์เหลืออดจึงพลั้งมือตบหน้าชวินไปอย่างแรงร่ำไห้ออกมาบอกไปว่าพิมพ์จะไม่ยอมใช้ผัวกับคนอื่นพิมพ์จะหย่าชวินที่โมโหจึงเข้าไปบีบไหล่ของพิมพ์อย่างแรงบอกไปว่าผมไม่หย่าก่อนจะผลักพิมพ์ลงไปกระแทกกับเตียงอย่างแรงพิมพ์เสียใจมากที่ชวินไม่ยอมหย่ากับเธอง่ายๆเพียงเพราะจะเก็บเธอไว้ใช้ประโยชน์ให้เป็นนักร้องในวงต่อไป พิมพ์จึงตัดสินใจไปที่งานเปิดตัวซิงเกิลของแอนนาระหว่างที่พิธีกรกำลังกล่าวเชิญแอนนาขึ้นมาร้องเพลงเปิดตัวซิงเกิลใหม่ของแอนนา แอนนาก็ปรากฏตัวบนเวทีพร้อมกับแดนเซอร์ในวงร้องเพลงเดียวกับพิมพ์ดาวแต่เปลี่ยนดนตรีให้สนุกสนานมากขึ้นแอนนาร้องเพลงชวนผู้ชมเต้นตามเธอผู้ชมก็ต่างชื่นชอบกันมากสร้างความประทับใจให้กับเหล่าผู้ชมเป็นอย่างมากรวมถึงชวินและพระแพงก็ดูจะพอใจกับผลงานของแอนนาด้วยเช่นกัน หลังจากร้องเพลงจบ ชวินพระแพงและแอนนาก็ต่างไปให้สัมภาษณ์กับพวกนักข่าวถึงกระแสเพลงเปิดตัวซิงเกิลนี้ระหว่างที่สัมภาษณ์กันอยู่นั้น พิมดาวก็ถือโอกาสนี้ ประกาศบอกอะไรบางอย่างกับนักข่าวไปว่าพิมมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่อยากจะแจ้งให้ทุกคนได้รับรู้ไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งในตอนนั้นวายุที่ได้ยินก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นักที่พิมดาวจะทำแบบนี้ทำให้นักข่าวต่างสงสัยและอยากรู้กันยกใหญ่ว่ามันคือเรื่องอะไรกันนะ จึงพยายามจ่อไมค์คาดคั้นถามพิมดาว พิมดาวจึงบอกกับนักข่าวไปว่าต่อไปนี้พิมจะไม่ขออยู่ร่วมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกต่อไปค่ะพิมจะขอหย่ากับคุณชวินค่ะ ทำเอาทุกคนต่างอึ้งไปกันหมดโดยเฉพาะชวินเขาคงไม่ยอมหย่าง่ายๆและสร้างความหนักใจให้กับศักดาและจันเพ็ญเป็นอย่างมากที่ลูกสะใภ้ตัดสินใจตัดขาดกันแบบนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยยื่นคำขาดไปแล้วว่าจะไม่ยอมให้พิมดาวหย่ากับชวินเด็ดขาดจึงทำให้ศักดาเกิดความไม่พอใจกับพิมดาวมากขึ้นซึ่งเขากำลังจะเสียผลประโยชน์เพราะพิมดาวเป็นตัวเงินตัวทองของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนวายุก็ไม่พอใจมากที่แอนนาใช้เพลงของพิมดาวเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอีกทั้งยังเข้าข้างคนผิดอย่างพระแพงที่ชอบแย่งสามีคนอื่นด้วย วายุจึงเข้าไปต่อว่าแอนนาที่อยากดังโดยเหยียบหัวคนอื่น แอนนาที่ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียง เธอจึงคิดจะเดินหนี แต่วายุกลับเข้าไปดึงแขนของแอนนาไว้ บอกไปว่าเธอไม่เหมือนคนเก่าที่ฉันรู้จัก แอนนาจึงประชดกลับไปว่า คนนั้นที่เธอรู้จักมันได้ตายจากไปแล้ว ถึงเธอจะกรีดหัวใจฉันออกมา มันก็ไม่มีเธออยู่ในนั้นแล้ว พูดจบ แอนนาก็เดินจากไปอย่างไร้เยื่อใย วายุหันกลับไปมองตามด้วยความผิดหวังที่เคยรักคนอย่างเธอ แต่ถึงอย่างไรเขาจะไม่ยอมให้เธอทำลายพี่พิมพ์เด็ดขาด ยังไงเขาจะอยู่ข้างพี่พิมพ์เสมอ ส่วนพระแพงก็แค้นใจที่ชวินไม่ยอมหย่ากับพิมพ์ดาวสักที และโกรธที่พิมพ์ดาวมาเป็นมารหัวใจ และขัดขวางผลประโยชน์ของเธอ พิมพ์ดาวเองก็ทนไม่ไหว จึงเกิดมีปากเสียงกับพระแพงที่กล้าส่งคลิปฉาวมายั่วโมโหเธอก่อนหน้านี้ และยังตอกย้ำอีกว่าชวินไม่เคยรักเธอเลย เขาแต่งงานกับเธอเพื่อผลประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้น พิมพ์ดาวเหลืออดจึงตบหน้าพระแพงเข้าไปอย่างแรง พระแพงคิดจะสู้กลับ แต่กลับถูกพิมพ์ดาวผลักจนกระเด็นล้มลงไปกองกับพื้น สร้างความเจ็บแค้นให้กับพระแพงเป็นอย่างมาก ทำให้พระแพงต้องเอาคืนด้วยการคิดจะทำอะไรบางอย่าง โดยก่อนหน้านี้พระแพงได้เข้าไปหาหมอผีให้ช่วยทำพิธีคุณไสยใส่พิมพ์ดาว พระแพงท่องมนต์คาถาเอ่ยชื่อพิมพ์ดาวออกมา เพื่อหวังให้พิมพ์ดาวมีอันเป็นไป และแล้วผีตนหนึ่งก็ปรากฏตัวออกมา ทำเอาพิมพ์ถึงกับตะลึงตกใจกลัวเป็นอย่างมาก จนล้มหงายหลังลงไปกองกับพื้น พิมพ์ดาวรู้สึกหวาดกลัวผีตนนั้นเป็นอย่างมาก จังหวะนั้นเอง วายุก็เข้ามาช่วยพิมพ์ดาวเอาไว้ และพาตัวพิมพ์ดาวไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลทันที พิมพ์ดาวยังคงมีอาการหวาดกลัวตกใจอย่างมาก หลังจากพิมพ์ดาวพี่สะใภ้ประสบอุบัติเหตุ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล วายุก็รีบนำข่าวนี้มาแจ้งให้กับชวินพี่ชาย และคนในครอบครัวให้ทราบอาการโดยเร็ว เหตุเพราะมีใครบางคนตั้งใจวางแผนทำให้พิมพ์ดาวต้องเจ็บตัวแบบนี้ ทุกคนต่างเป็นห่วงพิมพ์ดาว หลังจากที่พิมพ์ดาวหายดีออกจากโรงพยาบาลแล้ว พิมพ์ดาวก็กลับมาร้องเพลง กลางงานคอนเสิร์ตเปิดผ้าม่านกั้นของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พิมพ์ดาวได้ประกาศข่าวใหญ่ต่อหน้าทุกคน ด้วยการหย่าขาดจากชวิน พร้อมประกาศลาออกจากวงในคราวเดียวกัน ต่อมาพีรชาเมื่อรู้ว่า พิมพ์ดาวนักร้องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประกาศลาออกจากวง เขาจึงมาหาพิมพ์ดาวที่บ้าน เพื่อจะมาทาบทามเธอให้มาร่วมงานทำวงหมอลำด้วยกัน โดยบอกไปว่า เขาชื่อพีรชา เป็นนักลงทุนกำลังมองหานักร้องไปร่วมทำวงหมอลำด้วยกัน ผมอยากจะชวนคุณพิมมาตั้งวงหมอลำกับผม พร้อมยื่นมือไปหาพิมดาว พิมดาว shake hand ตอบรับคำเชิญ ร่วมมือเพื่อจะทำวงหมอลำใหม่กับพีรชา เพราะมันถือเป็นโอกาสที่เธอจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และได้ทำตามความฝัน เพื่อหวังสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเอง ไม่ต้องทนติดกับดักคำว่ากตัญญูอย่างที่คำล่าเคยบอกกับเธอเอาไว้เสมอ ซึ่งคำล่าก็ยินดีที่จะให้พิมดาวออกไปจากที่นี่ เพื่อไปมีชีวิตที่ดีกว่า และยังได้สานฝันที่พิมดาวอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองด้วย แต่แล้วชวินกลับยังคงเสียดาย จึงตามไปง้อพิมดาว ขอให้เธอกลับมาขึ้นวงหมอลำของเขาตามเดิม เพราะกลัวจะเสียผลประโยชน์มหาศาล แต่พิมดาวที่เจ็บแล้วจำ จึงตอบกลับไปว่า ฉันจะไม่กลับไปขึ้นวงหมอลำของคุณ ฉันจะขึ้นวงหมอลำที่ฉันตั้งเอง ทำเอาชวินหัวเสียเป็นอย่างมาก จึงพานข่มขู่กลับไปว่า ผมจะขัดขวางคุณทุกวิถีทาง ไม่ให้คุณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันเลยคอยดู ชวินที่พยายามเกลี้ยกล่อมพิมพ์ดาวไม่สำเร็จ จึงบุกมาหาเรื่องข่มขู่พีรชาถึงออฟฟิศ บอกไปว่า อย่าคิดว่าวงหมอลำใหม่ของคุณจะเกิดขึ้นมาได้ พีรชาที่ได้ฟังจึงสวนกลับแบบนิ่งๆไปว่า คนอย่างผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เมื่อพีรชารู้แบบนี้แล้ว เขาก็ไม่รอช้าที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง พิมดาวกับพีรชาจึงช่วยกันคิดชื่อวงหมอลำใหม่ขึ้นมา แต่ก่อนที่พิมดาวจะไปจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พิมดาวได้มากราบลาศักดากับจันเพ็ญผู้ที่เคยมีบุญคุณกับเธอ ที่เคยให้ชีวิตเธอ และยังเป็นพ่อแม่ของอดีตสามีของเธอด้วย เพื่อจะกราบลา แต่ดูเหมือนว่าศักดาจะไม่พอใจอย่างมาก เลยพานพูดลำเลิกบุญคุณขึ้นไปว่า ที่มึงร้องรำเป็นหาอยู่หากินได้ทุกวันนี้ ก็เพราะกูเป็นคนสอนมึง พิมดาวรับรู้และยังคงสำนึกในบุญคุณของศักดาและจันเพ็ญเสมอ เธอเสียใจที่ตั้งใจจะหย่าขาดกันด้วยดี แต่เรื่องมันกลับกลายเป็นปัญหาที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างมองหน้ากันไม่ติด เหตุเพราะทนรับไม่ได้กับความเจ้าชู้ของชวิน และพยายามจะเขี่ยเธอทิ้งอย่างไม่ใยดี เพราะที่ผ่านมาเธอรับรู้แล้วว่าชวินไม่เคยรักเธอเลยสักนิด ที่แต่งงานกันเพียงเพราะผลประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้น พิมดาวแม้จะเสียใจมาก แต่ก็ขอทำเพื่อตัวเองบ้าง เธอกราบลาพร้อมขอขมาลาโทษต่อพ่อศักดาและแม่จันเพ็ญที่เคยเมตตาเลี้ยงดูเธอมาเคยให้อนาคตที่ดีกับเธอแต่ศักดากลับไม่ยอมให้อภัยกลายเป็นชังน้ำหน้าจนแทบไม่อยากมองหน้ากันเลยด้วยซ้ำศักดาผิดหวังในตัวลูกสะใภ้คนนี้เป็นอย่างมากที่ไม่ยอมเชื่อฟังเขาที่เป็นคนเลี้ยงดูเธอมาคิดว่าลูกสะใภ้คนนี้กล้าเนรคุณอกตัญญูต่อเขาแต่ชวินก็เข้ามาปลอบใจพ่อของเขาไว้ ว่าอย่าไปเสียดายคนอย่างพิมดาวเลยเขาจะหาทางทำลายชีวิตของพิมดาวทุกวิถีทาง และแล้วพิมดาวก็ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงกับวงหมอลำวงใหม่ที่มีชื่อว่าอีสานพรศิลป์ แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามหากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ